ปล่อยไปแล้วล่ะ ตอนนี้ก็คือปล่อยแล้ว1 ทุ่มนะครับผมดูได้ที่ YouTube Channel ppkritt Entertainment นะครับ แล้วก็เป็น short film ครั้งแรกด้วยที่ ppkritt Entertainment ได้ทำครับผม
ทำไมคิดว่าจะมีซิงเกิลนี้จะทำ short film มาให้ได้
ครับ คือจริงๆ แล้ว พอเราจะทำเพลงที่3นะครับ ชื่อเพลงว่าเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับผม เป็นซิงเกิลที่3ของพีเนี่ย พี่รู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงช้า แล้วก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับอารมณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย พี่เลยรู้สึกว่าเราทำ short film ตัวนี้ดีกว่าเพื่อมาขยายอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเพลงนี้ด้วยครับผม
ครับ
ปกติเขาจะปล่อยเพลงก่อนแล้วค่อยตามด้วย
เนื้อ
MV หรือตามด้วย short film มันแต่ของพียังไม่มีใครได้ฟังเพลงเลย
ครับ
short film มาก่อนเลยแต่ทำไมเราเลือกเป็นแบบนี้
ใช่ครับ คือจริงๆ ตั้งใจให้คนเข้าใจความรู้สึกของตัวเพลงก่อน อยากให้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้ว message ข้างในตัวเพลงเนี้ยมันจะเป็น mood and tone ประมาณไหน ในความเข้าใจของพีแล้วก็ผู้กำกับด้วยครับผม แล้วก็แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคือเพลงเนี้ยพี่ว่ามันแล้วแต่คนตีความแหละครับ จริง ๆ แล้วคนเรามันมีหลายเรื่องราว เป็นเรื่องราวส่วนตัวนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ ก็อยากให้ทุกคนลองไปฟังกันดูครับ
ที่มีส่วนช่วยในการดีไซน์เรื่องราวไหมครับ
ก็ที่จริงก็มีนะครับจริงๆจริงๆหลักๆก็เป็นพี work กับทางผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่าว่าจริงๆเราอยากให้เรื่องราวของหนังสั้นเรื่องเนี้ยมันเป็นไปทางไหนอะไรอย่างงี้ครับผมก็ตัดสินใจกันหลายๆรอบมากๆครับจนมาได้มาเป็นเวอร์ชันนี้ครับผมแล้วก็เป็นการจบที่จบประมาณนี้ครับ
แต่เส้นเรื่องของ
พูดถึงเวอร์ชันนี้หน่อยเนื้อหามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างครับ
คือเนื้อหาข้างใน short film ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นตัวละคร2ตัวนะครับชื่อคิดกับโชว์อย่างเงี้ยครับผมก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็พอรู้จักกันเยอะๆได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันกลายไปเป็น
อืม
เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนพอคนเรามันไม่ได้แบบมีอะไรเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบ
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาอะไรต่างๆ มากมายอะไรเงี้ยความฝันมันก็มองกันคนละแบบนู่นนี่นั่นมุมมองของเราต่างๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเราได้กลับมาเจอกันในเวลาที่มันอาจจะเป็นเวลาที่มันผ่านไปแล้วเวลาที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับผมความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้กลายมาเป็นแบบความรู้สึกที่ดีต่อกันเป็นความผูกพันที่มีให้กันครับ
ภาพในหัวคิดไหมคะว่าคนที่จะมาเล่นร่วมกับเราด้วยต้องเป็นแบบไหน
เป็นใคร
ก็มีคิดไปหลาย ๆ แบบหลาย ๆ คนครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ได้คุยกับทางพี่เบลด้วยแล้วก็ทางพี่ผู้กำกับด้วยครับผมก็เลยคิดว่าเป็นพี่นายดีกว่าครับ
request เองปะครับ
อะไรนะคะ
request เองปะ
ไม่ได้ request นะ
แล้วเป็นยังไงจะเป็นยังไงได้ร่วมงานกับพี่นายเป็นไงบ้าง
ได้ดีใจครับดีใจก็ได้มีโอกาสติดตามผลงานพี่งานแบบพี่นายหลาย ๆ งานครับผมแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่นายก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พี่รู้สึกว่าเออมันทำให้พี่ได้ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งเลย แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานกับคนหลาย ๆ คนด้วยครับ
เขาถ่ายทอดความรู้สึกโดนใจเราไหมครับ
พี่นายเขาทำอะไรเขาขยับมือเขาโดนใจไปแล้วค่ะ
ซีน พีพีซีนดราม่าค่อนข้างเยอะเราสื่อสารกันยังไงกับนาง
ก็ที่จริงมีการเวิร์กช็อปกันก่อนหน้าครับผมมีการทำการบ้านกับบทกันมา แล้วก็พยายามจะจูนหากัน เพราะว่าที่จริงเวลาพีกับพี่นายเนี่ยค่อนข้างจะ matching กันยากมากๆพี่นายเขาก็ค่อนข้างยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามจะทำสิ่งนี้ให้มันดีที่สุดครับ ก็อยู่ใน
ที่แล้วจะ
Short film เส้นเรื่องเดิมครับ
พูดถึงซีนอารมณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
อารมณ์ก็จะมีแบบความรัก
เออ
ก็จะมีแบบดราม่าอะไรเงี้ย
เออ
น้ำตาก็มา
ก็มันก็มีหลาย ๆ อารมณ์นี่แหละครับพยายามจะทำให้มันครบๆทุกอารมณ์ไปที่อยู่ในหนังสั้นเรื่องนี้ครับผมซีนอารมณ์ก็พี่นายเขาเก่งมากๆครับอย่างวันที่ไปอะไรเงี้ย take สอง take เองพี่นายก็ได้แล้ว
เออแล้วซีนความรักล่ะ
อะไรนะฮะ
มันเขินไหม
ไม่เห็นจะมีกุ๊กกิ๊กอะไรเลย
อ่า
มันก็แบบธรรมดาธรรมดา
นิดๆหน่อย
มันมีแบบมีแบบอารมณ์แบบบอกลงบอกรักอะไรอย่างงี้ด้วยสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เขินบ้างนิดหน่อยครับผมตอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแต่มันก็เป็นบทบาทอะไรอย่างเงี้ยที่พี่นายกับพีก็ทำมาเป็นตัวละครนี้แหละครับ
เอาเลย
มาเวิร์กช็อปไหมคะ
อะไรนะครับ
มาเวิร์กช็อป
มาเวิร์กช็อปครับมีเวิร์กช็อปหลายๆซีนที่อยู่ในนี้ด้วยครับ
เวิร์กช็อปไปแล้วยังไม่เขินอีกเหรอยังไม่หยุดหายเขินอีกเหรอ
อะไรนะ ก็พี่นายเขาแบบน่ารักไง
อ่า
โปรเจกต์นี้ทำนานไหมคะ
อะไรครับ
นาน
คิดนานครับผมจริงๆตัวเพลงนี้แล้วก็โปรเจกต์นี้เราคิดกันมานานมากๆครับแล้วก็พยายามจะทำโปรเจกต์นี้ให้มันดีที่สุดครับผมเพราะว่า คือตอนแรกอ่ะเราแบบเราคิดเว่นไว้เยอะมากอะไรเงี้ยจะเป็นแบบหนังสั้นแบบกี่นาทีจะเป็นใครจะทำกี่เวอร์ชันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็ได้มาเป็นตัวนี้ครับ
ครับ เออ
เราแพ้ความหล่อเขาไหมคะแบบโอ้โหหนังสั้นหล่อมาก
แพ้ใครไม่แพ้ถ้าแบบแพ้พี่ใบเฟิร์นแหละ
เออ ให้คนเดียวเนาะให้คนเดียวเนาะ
ให้คนเดียวละกัน
เออ
เราคุยกันไหมกับใบเฟิร์นเรื่องนี้
อะไร
ชวนพี่นายมาเล่น
ก็ได้คุยครับวันที่ถ่ายอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าพี่นายเขาก็คุยกับพี่ใบเฟิร์นอะไรเงี้ยเราก็บอกขอคุยด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
แล้วคุยว่าไงบ้างคะ
คุยบอกว่าวันนี้ถ่ายงานกับพี่นายสนุกจังเลย
อันนี้เป็นการข่มหรือเปล่า
บอกเป็นการบอกเขาเฉยๆว่าแบบ
อ๋อเป็นการอวด
พี่นายน่ารักมากทำงานแล้วสนุกด้วย
เออ อ่า
อย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ทำกันกี่วัน
ถ่ายกันจริงๆ2 วันครับผม
เห็นได้ production อย่างพวกพี่ที่มาช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ได้อะไรนะ
แบบว่าได้มาช่วยด้วยพี่เบ
ใช่ครับผมก็จะมีพี่สองเป็นผู้กำกับได้มาทำงานด้วยครับจริงๆตัวพี่เองกับพี่สองได้มีโอกาสทำงานกันหลายๆงานแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นงานโฆษณาบ้างงานอย่าง
อืม
มิวสิกวิดีโอมันดีเลยอย่างเงี้ยครับก็ได้พี่สองมากำกับด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบคนละ mood and tone กับสิ่งนี้เลยแล้วพอเรารู้ว่าจริงๆแล้วพี่สองเองเนี่ยเขาก็จบฟิล์มมาด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาก็ยังไม่เคยทำเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ความใหม่ตรงนั้นด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้ชวนพี่สองมาทำงานตรงนี้ครับ
อืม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 
จริงๆ short film เรื่องนี้เส้นเรื่องมันมาจากเพลงของเราเนอะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเพลงของเราซิงเกิลนี้เนื้อหาก็จะเป็นแนวนี้เลย
ใช่ครับผมก็จริงๆเพลงก็จะเล่าอย่างเงี้ยแหละครับว่า จริงๆเหมือนคนเราแบบผ่านความสัมพันธ์ที่มันอาจจะล้มเหลวมาอาจจะแบบว่าล้มเหลวในความสัมพันธ์มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าณตอนเนี้ยที่เรากำลังมีความรักที่ดีอยู่เราก็อยากจะ ให้มันดีไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม
อ่า
มีชีวิตเราใส่ไปไหม
อะไรนะ
มีชีวิตเราใส่ไปในนั้นปะเออ
พี่โสดอะเซ
อ่า
จริงๆเพลงนี้เจ๊เป็นคนแต่งใช่ไหมพี่เจ๊เป็นคนแต่งการทำงาน
อันนี้เขินนะ
สาระไม่ได้
เจ๊เป็นไงบ้าง
เนี่ยอันนี้เขินนะจับไป
เลย ครับ
การทำงานเจฟ
เจฟครับ
เออ
เป็นไงบ้าง
ได้ทำงานกับพี่เจฟครับผมแล้วก็ เคยทำงานกับพี่เจฟแล้วเป็นที่เป็น mentor ด้วยกันที่ใน 789ใช่ครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานด้วยกันก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็พี่เจฟเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วจริงๆแบบเราบีฟกับเขารอบสองรอบอย่างที่พี่เจฟให้สัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเขาก็ได้คอนเซปต์นี้กลับมาเลยแล้วก็เป็นคำที่พี่รู้สึกว่ามันตรงกับเรื่องราวที่เราต้องการอยากจะเล่าด้วยครับ
ที่ของ 789เลย ครับ
เราเล่าเรื่องอะไรในชีวิตของเราให้เขาฟังบีบอะไรให้เขาฟังเขาถึงแบบเอ้ยออกมาเป็น
บอกว่าโสดทำไง
อ๋อ
<laughs> อันนี้เกี่ยวกับงานใช่ไหม
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับการ
พี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับงานเนาะ
ก็บีฟกับเขาแหละครับว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนตัวพี่เองพี่ก็อยากจะเล่า
อ๋อ
part หนึ่งของชีวิตพี่ที่ก็มันก็เป็น part หนึ่งที่แบบคนเรามันจะความสุขความเศร้าอะไรเงี้ยปนๆกันไปอะไรเงี้ย part หนึ่งของพี่พี่รู้สึกว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ตอนนี้อยากให้มันไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่กลับมาเป็นแบบเสียใจเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับผมจนพี่เจเขาก็ได้คำนี้ออกมาครับ
อ่า
ครับ
แต่เพลงของเจฟส่วนใหญ่จะต้องตีความหลายชั้นหน่อยนะกว่าจะเข้าใจเขาค่อนข้างจะลึกอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับเพลงว่าเพลงของพี่เป็นยังไง
ครับ ครับ เราก็เลยทำหนังสั้นเข้ามา
อันนี้
อ่
ก่อนไง
ก่อน
า
แล้วเพื่อให้แบบ
เข้าใจง่าย
ทุกคนอาจจะเข้าใจความหมาย message ที่เราต้องการจะสื่อสารมากขึ้นด้วย
เห็นหนังสั้นไปแล้วแล้วเพลงล่ะครับจะตามมาเลยไหมครับสำหรับ
เออ
ครับเพลงที่จริงปล่อยไปแล้วตอนนี้เลย
มี plan หรือยัง
ปล่อย
ในสตรีมมิ่งครับสามารถฟังได้เลยแล้วก็
อ๋อ
MV เนี่ยแหละครับที่จะปล่อยวันที่19ครับ
เดี๋ยวกลับไปที่เรื่องนักแสดง
MV นี่มันเหมือนกับอันนี้ไหม
ก็จะมีซีนเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
กลับไปนักแสดงนิดนึงการเลือกเพราะว่าพีเองก็มีแฟนฐานแฟนนอกจากไทยเองต่างประเทศก็มี
ครับ
การเลือกนักแสดงจะมาร่วมในผลงานแต่ละอย่างมันต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับพี่
คือก็หลายๆอย่างมากๆเลยนะครับผมจริงๆแบบพยายามเลือกให้มันตรงคอนเซปต์เพลงมากกว่าครับคือเรามองคอนเซปต์เพลงเป็นหลักเรามองเนื้อหาที่เราต้องการสื่อสารอะไรเงี้ยเป็นหลักแล้วก็เราคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยเราอยากจะได้เคมีใหม่ๆด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราทำงานใหม่ๆเราอยากจะให้มันความรู้สึกใหม่ตลอดเวลาให้มีความรู้สึก fresh กับงานของเราตลอดเวลาเราก็เลยพยายามเลือกคนใหม่ๆมาเล่นด้วยตลอดครับ
ผลงานอยากจะให้ worldwide เลยไหมคะอยากจะให้เป็นกลุ่มจีนหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้ถูกใจแฟนๆทุกคนมากกว่าครับผมไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยหนังสั้นเรื่องนี้จะไปถึงแบบระดับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแค่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำงานตรงนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนที่ได้รับดูครับได้รับชมก็หวังว่าจะชอบกันครับ
ตอนนี้ก็เริ่มปั่นวิวได้แล้วเนาะ
ก็เริ่มปั่นวิวได้แล้วครับก็สามารถไปปั่นวิวหนังสั้นกันได้แล้วแล้วก็รอ MV ออกวันที่19ครับผมแล้วก็อย่างที่มีประกาศไปว่าจะมี Exhibition ด้วยครับ
ก็ฝากไว้เลยเนาะ
อ่าฝาก
ได้ครับยังไงก็ฝากนะครับเป็น short film นะครับเส้นเรื่องเดิมนะครับผมปล่อยไปแล้วที่ YouTube Channel ppkritt Entertainment นะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ MV นะครับจะปล่อยมาวันที่19นะครับสตรีมมิ่งก็เพลงนี้นะครับเส้นเรื่องเดิมก็สามารถรับชมรับฟังได้ทุกช่องทางเลยครับ
อ่ะพี่จ๋าก็คือแต่ละงานของเราก็คือพระเอกทุก MV ก็คือหล่อหมดเลยใช่ไหม
ขั้นเทพ
เราก็ตั้งใจเลือกไงแล้วเราก็รู้สึกว่า
เอออันนี้ไม่มีความชอบใส่ไปนิดๆไหมในการนำเสนอ
ไม่มีเรื่องส่วนตัวอะไรเลยทุกอย่างเป็นแบบงานล้วนๆ
อ่า ตอนที่คุยอะไรเงี้ยเรามีนำเสนอเขาไหมแบบว่าเราอยากได้คน นี้อยากร่วมงานกับคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับมีคุยกับทีมหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆแบบเราก็คุยกันเยอะมากๆเรื่องจะเลือกคนมาแบบเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราต้องดูด้วยว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนเคมีเรากับเขาเราสามารถไปด้วยกันได้ไหมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่างานต่อไปคือว่าคาดหวังแล้วนะว่าหนุ่มหล่อคนไหนจะมาเป็นพระเอก
พี่ณเดชน์อะเหรอ
เออ
เอาอีก
ก็พูดเลยเหรอ
อันนี้หลุดเหรอ
แล้วแล้ว
อันนี้คือ
ไม่ได้ อะไรนะ
หวังไว้
อันนี้คือขอเขาผ่านสื่อ
อ๋อ
แล้วพี่ณเดชน์คิวว่างก็มาเล่นให้ด้วยนะ
เออแต่พี่ขอทีไรก็ได้ทุกอย่างเลยนะ
นั่นน่ะสิพี่ณเดชน์
เออ
รอลุ้นเลยได้ไหมคะ
อะไรนะก็ ในอนาคตแล้วกันครับผมยังไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ มี
ซิงเกิลที่สี่จะต้องตามมาแล้วไงถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีซิงเกิลที่ถัดปล่อยถัดมาครับผมเพราะว่า
มีวางไว้ไหม
อันนี้วางไว้เป็น EP เหมือนของบิวกิ้นครับอันนี้ก็จะเป็น5เพลงเหมือนกันนี่เพลงที่3ครับผม
เออแล้วมีวางให้พี่ณเดชน์ไว้หรือยังว่าอยากจะเป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไง
อะไรนะ พี่ณเดชน์พี่วางให้ทุกวันนะ
เออ
พี่เคลียร์
จะคิวรอ
ป้าบี
แค่พี่ณเดชน์พร้อม
ก็มี
เอา
ก็คือเล่นได้
แล้วล่ะ
คิวงานทั้งหมดออก
เลย
อ่า
ได้เลยให้คิว
เฮ้ยแล้วพระเอกคนอื่นจะไม่น้อยใจหรอพระเอกคนอื่นจะไม่น้อยใจหรอ
อะไรนะ ทุกคน
คิวถัดไปเนาะ
คนอื่น พี่อเล็กพี่ก็มีให้ทุกวันพี่ไมค์พี่มีให้ทุกวัน
อ่า
อ่า
เออ
พี่นายพี่ก็มีให้ทุกวันครับ
แบ่งเวลาได้ใช่ไหมคะ
ออกสื่อ
อะไรนะ
แบ่งเวลาได้ใช่ไหม
พี่รักทุกคนค่ะ
เออ
อ่า บิวกิ้นว่าไงบ้างคะบิวกิ้นบ้างเพลงนี้บิวกิ้นว่าไงบ้าง
บิวกิ้นเหรอครับก็จริงๆตอนที่ไป fan meeting ด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสดู draft ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบิวกิ้นเขาบอกว่าก็ดีนะเขาชอบแล้วก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันก็ใหม่มากเพราะว่าตัวพีเองพีปกติเราทำเพลง medium ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นวิธีการร้องอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่แบบทำเพลงช้าแล้วก็ เป็นเพลงที่แบบสื่ออารมณ์เยอะๆอะไรเงี้ยบิวกิ้นก็บอกว่าเขาก็ชมเราแบบทำได้ดี
เขามีให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ก็มีนะครับเขาก็แบบเอ้ยลองแบบนี้ไหมตอนเปิดเพลงให้ฟังแรกๆอะไรเงี้ย draft แรกๆเขาก็บอกว่าเธอลองแบบเปลี่ยนตรงนี้สิเธอลองทำอย่างนี้เพิ่มสีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เชื่อฟังเลยปะครับ
อะไรนะคะ
เชื่อฟังเลยปะ
เอาไปนำไปใช้เลยไหมคะ
ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
อ่า
ก็มันคนละสไตล์คนละแบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำใน
อืม
part ที่เขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นในมุมมองของเขาอะไรเงี้ยมุมมองเราก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับผม
ช็อตฟิล์มเขาได้
อะไรที่มันดีก็ปรับแก้ตามที่เขาบอกครับ
ช็อตฟิล์มเขาได้ดูยังพี
ได้ดูครับได้ดูแล้วก็จริงๆไปดู draft พร้อมกันที่ญี่ปุ่น
คิดว่าส่งให้ดูคนแรกเลย
อะไรฮะ
คิดว่าส่งให้ดูคนแรก
เปิดดูพร้อมกันกับทีมเพราะว่าแบบเหมือน
อ๋อ
draft ส่งมาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดูพร้อมกันไหมไหนๆก็แบบเราจะได้มีแบบ feedback ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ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 
โอเคนะ
โอเค
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ